สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับจุดอ่อนจุดด้อยเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยชาวราศีเนี้ยเป็นคนขี้หงุดหงิดนะออกหงุดหงิดง่ายนะครับเป็นคนที่เครียดง่ายนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความ ใจน้อยนะขี้ใจน้อยแบบสุดๆเลยทีเดียวนะครับ เมื่อชาวราศีพฤษภโกรธใครแล้วก็แหมต้องง้อกันเหนื่อยเลยว่ากันอย่างนั้นอย่าไปทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยนะ โกรธนะเขาบอกว่าชาวราศีเนี้ยนะมักจะเป็นคนที่ชอบ take care คนอื่นเนี่ยมากเกินไปนะต้องดูให้ดีๆบางคนเขาอาจจะขี้รำคาญอยู่เหมือนกันนะครับไป take care มากเขาก็จะแบบโหออกแนวไอ้นี่ทำไมมันเยอะจังนะครับเขาบอกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยบางทีเนี่ยก็มักจะถูกมองว่าเป็นคนที่จู้จี้นะหรือว่าเป็นคนที่ขี้บงการอยู่พอตัวเลยทีเดียวนะถ้าบางคนเนี่ยไม่เข้าใจเจตนาก็จะรำคาญชาวราศีนี้อยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียวอ้าวว่ากันไปตามนั้นเอาไปปรับใช้นะครับชาวราศีพฤษภทุกท่าน